โอ้ ถึงเวลาถอดค่ะพี่น้องค่ะ ถอดเสื้อถอดเสื้อ ใจสิขาดใจสิขาด เพราะว่ามันห่อนแห้งนะคะ ก่อน ถอดผ้ากลางทะเลสาบนะไปค่ะแล่นต่อค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนลมหนาวก็มาแล้วเนาะค่ะ บาดที่นี่เพชรกสิถือโอกาสนี้แล่นตามผู้ชายเด้อค่ะ เบิงเบิงเพชรกสิแล่นตามเขาค่ะ <laughs> แล่นตามผู้ชายเว้าฮ่า <laughs> ตอนนี้อากาศว่างหันครึ้มฟ้าครึ้มฝนแดดออกเนาะค่ะเนาะเพชรกะ เลยต้องฟ้าวแล่นก่อนที่ฝนจะมา แดดมาตั้งพุ่นมืดโอ้ ชีวิตติดฝนเพิ่นว่า ตอนนี้เขาลมหนาวแล้วค่ะ นึกออกบ่ค่ะเวลา เกี่ยวข้าวเนาะค่ะเนาะลมหนาวมันก็จะโชยมาอย่างเงี้ย มันก็จะเฮ็ดให้เฮาโอ้ บ่ทันได้แล่นเจ็บตีนแล้วแหม ตะคริวกินหรือว่าอิหยังขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้น ตายสิแล่นมาราธอนได้บ่ค่ะเบิ่งความสวยของดอกไม้ค่ะ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาเหงาค่ะบ่แม่นว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเหงาเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆเพชรจะเหงาค่ะ นี่คือดอกไม้ค่ะ จะบ่ได้ไปยิมเด้อค่ะเด้อเพราะว่า สิฟ้าวแล่นเสร็จแล้วก็ไป เก็บผักขายค่ะ เก็บผักแล้วก็ปลูกผักต่อแล้วจะค่อยมากินข้าวเช้าเนาะค่ะเนาะเพชรจะบ่มักกินข้าวก่อนแล่นเพราะว่ากินแล้วมันสิอืดลุกก็บ่ได้เนาะค่ะ วังหัน กว่าจะลุกได้ที่จริงอะลุกตั้งแต่8 โมง ว่าสิมาแล่นประมาณ3 โมงโน่นนี่นั่นก็เอื้อยเฉอยเอื้อยเฉอย เลย ถ้าไปก็คือต้องไปทันที ถามทางค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ดอกไม้บ่หลายค่ะเพราะมันเข้าหน้าใบไม้ร่วงแล้วเนาะค่ะลมหิวๆมาใบไม้ก็สิเริ่มเหลือง แต่ว่าเราจะมีผลหมากรากไม้แทนนี่คือหมากอันนี้กินบ่ได้นะคะกินไม่ลอย กินบ่ได้ค่ะ แต่ว่าจะมีส่วนประดับ สีสันของหน้าใบไม้ผลิก็เริ่มมาเนาะค่ะ จะมีอยู่ทั่วไปบริเวณบ้าน ของเขาเจ้าค่ะ ตอนแรกเพชรก็จะ warm up ด้วยการย่างฮือเขาถิ่มขยะใหม่หรือบ่คะ <laughs> คันเขาถิ่มสิได้ไปขอบ่แม่นหยังดอก <laughs> นี่ค่ะ แอปเปิลก็มีทั่วไปค่ะบ่ต้องห่วง อาหารการกินก็เก็บอยู่ข้างทางแหล้วเนาะค่ะ นี่เลย เป็นจั่งใดค่ะ เป็นจั่งใด ดอกไม้แอปเปิลผลไม้ข้างทางเก็บได้เด้อค่ะคันบ่มีเจ้าของ แต่ส่วนใหญ่เขาจะบ่เก็บเขาสิสอนลูกสอนหลานว่า เก็บแล้วขี้กระตือ มันสิมาจั่งซี้นะแต่ข้อยบ่สนเด้อค่ะข้อยพานักเรียนเก็บเสยโอเคค่ะ ขออนุญาตแล่นเนาะค่ะ ฟังเสียงลมค่ะพี่น้องคะ ลมฮิวฮิวมาแล้ว หญ้านี่เขาก็ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเสียงลมไหมคะเพื่อนๆ พะนะ แล่นมาได้หน่อยหนึ่งก็ฟังเสียงลมค่ะ มันช่างคิดถึงอีสานบ้านเฮาขนาดเลย พูดมากก็บ่อยากได้พะนะ จักมื้อใดสิได้กลับเนาะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนผ่านพ้นโรคไปด้วยดีค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศป่าค่ะ โอ้ย ใบไม้ก็วิววิววิว คือจั่งใบโพธิ์เนาะ โอ้ ถึงเวลาถอดค่ะพี่น้องค่ะ ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ ใจสิขาด ใจสิขาด เพราะว่ามันฮ้อนแฮงนะคะ ก่อนถอดก็ถอดผ้ากลางทะเลสาบนะ ไปค่ะ แล่นต่อค่ะ แล่นมาแล้วเพชรก็มากินอาหารเที่ยงเด้อค่ะ อาหารเที่ยง อาหารบ่ายอยู่สวนค่ะ เพราะว่าคุณยายประไพลาวเฮ็ดอาหารแกงไตปลาเลี้ยงเพื่อนๆ ค่ะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าสิพาไปเฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ